หลังจากที่นักมวยไปเล่นมามอมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือนักมวยอาบน้ำแล้ว นะครับ ก็ จะต้องทำเป่าให้แห้ง นะครับ นี่คือ น้องนำโชคนะครับ หลังจากที่ ไปเล่นมามอมแล้วก็จะ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็จะต้องมาเป่าผมไม่แห้งนะครับ อันนี้ก็คืออาบเอง นะครับ ก็คือหนึ่งเดือนน้องนำโชคจะไป ตัดผม เดือนละครั้ง ครั้งละห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับถ้าไปที่ร้านก็จะหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะ ไปอาบน้ำตัดขนเสริมหล่อให้นำโชคนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ไหนดูดิ หล่อยังวันเนี้ยโอ้ยังเลยเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมรอรอก่อนนะครับ เดี๋ยว เป่าผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาหล่อเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเป่า ทำความสะอาดให้ตัวแห้งก่อนนะครับ